สวัสดีครับมื้อนี้ก็มารีวิวงานผาสั่นตอกนะครับงานผาแปดสิบเซนนะครับเป็นไม้ประดู่นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับใกล้สิเข้าฤดูกาลเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผู้ใดบ่ทันได้มีผานะครับหรือว่าบ่ทันได้มีตอกหรือว่าอุปกรณ์ชำรุดนะครับเราสามารถทักมาหาผมได้เลยนะครับเด้อตัวนี้ก็สิว่ามันครบจบทุกอย่างแล้วครับอยู่นี่บ่ว่าสิเป็น ผาสั่นตอกหรือว่าเป็นยางนะครับหรือว่าเป็นงานลูกดอกแบบนี้นะครับสามารถมาหม้องเดียวจบได้เลยครับผมตัวนี้ก็เป็นงานผาประดู่ครับผม ไม้ประดู่ทรงสไนเปอร์เด้อครับเด้อตัวนี้สิเป็นทรงสไนเปอร์สีต่างจากทรงคลาสสิกครับผมก็คือมีหม่องล็อกข้อมือเฮาหม่องนี้นะครับเวลาเฮาใส่นะครับกันปืนกระดกขึ้นนะครับเวลาเฮายิงมันสิล็อกข้อมือเฮาเฮ็ดให้นิ่งขึ้นนะครับถ้าเป็นมือใหม่นะครับก็แนะนำทรงนี้นะครับถ้าเป็นมือใหม่เพราะว่าข้อมืออาจจะยังจับจังหวะบ่ได้นะครับคันมี หม่องช่วงหม่องนี้มันมาการล็อกนะครับมาล็อกให้เฮามันก็อาจจะเฮ็ดให้เฮานิ่งขึ้นได้แม่นขึ้นได้นะครับเดี๋ยวมา เช็คนะครับระบบกลไกนะครับชุดเครื่องลั่นไกเป็นจั่งใดนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับลูกเข้าง่ายนะครับขึ้น safe ต้องบ่ลั่นนะครับถ้ามือใหม่นะครับแนะนำให้มี safe เป็นดีที่สุดนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเฮานะครับลางคนเพิ่นก็ยังบ่เคยใช้นะครับก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับหรือว่าเบิ่งคลิปผมก็ได้ผมก็สิมาแนะนำตลอดนะครับคันเฮาขึ้น safe ต้องบ่ลั่นนะครับลูกต้องลั่นบ่ออกนะครับ พอเฮาปลด safe นะครับลูกต้องลั่นออกนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับก่อนที่ส่งก็ต้องเช็คแบบนี้นะครับต่อให้ช่างเพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นบอกว่าเช็คดีแล้วนะครับเฮาเป็นคนที่จะส่งต่อให้น้าๆนะครับเฮาก็เอามาเช็คอีกเทื่อหนึ่งนะครับบ่บ่ยอมปล่อยผ่านแน่นอนนะผมนี่ นะครับทุกกระบอกต้อง ผ่านการเช็คจากของผมไปก่อนนะครับคันของน้าๆผู้ใดสั่งไปนะมีปัญหาอิหยังสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับเด้อนอกจากว่าเอาไปยิงแล้วลงคลองหาลูกบ่เห็นอันนี้อันนี้ต้องหาลูกใหม่เด้อครับเด้อตัวนี้บ่รับประกันครับผม นี่นะครับนี่ต้องบ่ลั่นนะครับขึ้น safe แล้วต้องบ่ลั่นนะครับพอปลด safe ต้องลั่นนะครับโอเคตัวนี้ก็ test นะครับก็ ไอ้สิว่าจั่งใดล่ะกับช่างนะครับก็ดีลงานกันค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องการจับหรือว่าดีไซน์ที่ออกแบบมานะครับก็เฮ็ดให้เรียวเพื่อ ให้มันเบาขึ้นนะครับในการจับถือเพราะว่าคันแม่นไปสั่นตอกลางคนก็ไปสั่นเบิดคืนนะครับคันถือโดนโดนก็อาจจะเมื่อยได้ก็รีวิวไอ้ test ออกมาให้เบาที่สุดนะครับแล้วก็มีการเก็บยางบ่ให้มันอีลุงตุงนังนะครับเวลาออกหมายนะครับเนาะตัวนี้สิมาเว้าอย่างหนึ่งให้ฟังนะครับเรื่องยางเคยผมเคยออกไปหา ยางหากินอยู่ไกลๆแบบข้ามอำเภอข้ามไปหลายอำเภอแล้วบ่ได้พกยางไปนำนะครับเดี๋ยวยางตัวนี้มันเก่าแล้วนะครับตัวนี้แนะนำเลยนะจากประสบการณ์เจ้าของยิงหนูตัวแรกแล้วหนูไอ้ยางขาดเลยนะครับ พอดีมื้อนั้น มื้อนั้นไปใส่บ่วงพร้อมแล้วมันมีสายบ่วงผมก็เลยเอามีดตัดออกแล้วก็เอาสายบ่วงมัดตัวนี้ก็คันแม่นมือใหม่หรือว่าน้าๆที่แบบว่ายางเก่าแล้วแนะนำเลยนะครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับคุ้มกว่าแบบว่าไปไกลๆคือผมนะครับตัวนั้นบ่คุ้มเลยนะครับ ก็ได้ตัดเอาบ่วงหางหนูแล้วมา ประดิษฐ์ประดอยใส่ไปสักวันนะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็จังว่าขันไปไกลๆนะครับพกไว้เป็นดีนะครับเฮาอาจจะบ่ได้ใช้ อาจจะเป็นทีมงานนะครับไปนำทีมงานแล้วทีมงานเพิ่น เกิดอุบัติเหตุอิหยังยางขาดหรือว่าอิหยังก็สร้างนะครับเฮ็ดให้ผาเฮาบ่สามารถทำการรบต่อไปได้เฮาก็สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยทีมงานได้นะครับบ่บ่ว่าจะเป็น ยางนะครับบ่ว่าจะเป็นยางหรือว่าเป็นลูกดอกนะครับลูกดอกนี่ส่วนมากนี่เสียดูแฮงนะครับตัวนี้หลายคนบอกว่าลูกดอกลูกเหล็กนะครับผมถามว่าระหว่างเหล็กไอ้ลูกดอกลูกเหล็กกับยาง น่าคิดว่าอันใดมันพังง่ายกว่ากันนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นยางนะครับบัดได้แท้นะครับจากที่ผมส่งให้นานาหลายๆคนนะครับยางนี่ กลับมาซื้อซ้ำนี่กลับมาซื้อซ้ำนี่ถือว่าซ่าแฮงนะบ่คือลูกดอกเพราะว่าเป็นหยังนะครับหลายคนว่ามันเป็นลูกเหล็กมันทนนะครับแม่นมันทนครับผมแต่ว่าเฮาเอาไปใส่งานประจำนะครับเฮาอาจจะเฮ็ดเสียได้นะครับลางเทื่อคืนหนึ่งเสียสองลูกจังซี่ก็มีนะครับแต่ว่ายางนี่ ต่ำๆก็ต้องมีปีหนึ่งนะครับของผมยางเส้นนั้นก็ใส่มาเกือบสามปีนะครับก็ถือว่าใส่ทนแฮงนะครับยางนี่มัดไว้กับผาแล้วก็ถือว่าง่ายเลยนะครับตัวนี้ก็ออกแบบมา ให้ง่ายๆเลยนะบ่ต้องไปมัดอิหยังหลายก็แค่ สอดนะครับสิจงส่วนไว้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็แถมเชือกไว้ให้พร้อมอีกนะเพื่อที่จะไปมัดบ่ต้องไปหาเชือกยากนะครับตัวนี้เราก็แค่สอดสอดเข้าผาปุ๊บแล้วเราก็มาขอดขอดแล้วก็แง่ใส่หูยางแล้วก็มัดมัดก็มัดเงื่อนตะกรุดเบ็ดหรือว่าเงื่อนอิหยังที่เรามัดง่ายๆนั่นแหละครับผมก็มีแค่นี้นะครับยางผมก็ออกแบบมาให้ถือว่าพร้อมใช้งานมากที่สุดแล้วนะครับตัวนี้ก็แค่ซื้อไปแล้วก็ แกะแกะตัวเก่าออกแล้วก็สอดเข้าหูแล้วก็ขอดขอดเสือกปุ๊บแล้วเราก็เอาเสือกที่ผมแถมไปให้นี่มัดตัวนี้เป็นสาย พี อี อย่างดีเลยนะบอกเลยว่าเหนียวทนครับผม ตัวนี้ก็เป็นผา สไนเปอร์นะครับธนานาสั่งไปนะครับก็สิได้สามลูกเลยนะครับ ลูกก็เป็นลูกหกสิบเซนนะครับมีทั้งลูกหกสิบแล้วก็ลูกเจ็ดสิบแต่ว่าเบื้องต้นสิแถมลูกหกสิบเซนไปให้นะครับสำหรับนานานะครับสิสั่งมาสามลูกเลยนะครับหกสิบเซนสิอยู่ประมาณใดครับผม พอเล็งแม่นๆนี่แหละครับนี่ สิอยู่เสมอปลายผาพอดีครับผมนี่เลยมานิดนึงเห็นไหนเขาเล่งแม่นครับผมตัวนี้ ก็สิแถมไปให้เลยเบื้องต้นหกสิบเซนครับผมถ้านาน่าอยากได้เพิ่มเติมก็สามารถสั่งมาได้นะครับนี่ก็สิมีแบบเป็นมัดไปเลยนะครับนี่ เป็นมัดเลยถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับลูกดอกก็ลูกละหนึ่งร้อยนะครับลูกละหนึ่งร้อยนะครับยางก็คู่ละร้อยครับผมค่าส่งห้าสิบบาทถ้าเก็บปลายทางบวกเจ็ดสิบนะครับแต่ว่าคันนาน่าสั่งลูกดอกหาลูกจังซี่ก็สิส่งฟรีเลยครับผม นะครับคันสั่งแนะนำสั่งพร้อมกันหลายๆนะมันสิคุ้มนะมันสิคุ้มกับค่าส่งเฮานะครับลางเทื่อกับฟรีปลายทางนะครับคือจังหน้าเพิ่นมาสั่งผาผาบวกตอกบวกตอกแล้วก็บวกลูกดอกนะครับ ฟรีปลายทางไปเรื่อยครับผม กับบ่มีค่าส่งก็สิคิดแต่ค่าผาแล้วก็ค่าลูกดอกตัวนี้เป็นงานสไนเปอร์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผมแถมสามลูกนะครับถ้าส่งไปแล้วผามีการหักจากการขนส่ง มีการคด จากที่เฮาผมผมขนส่งไปแล้วแล้วร่างคนร่างหยังสามารถส่งมาเคลมได้เลยนะครับสิเคลมหรือว่าสิคืนเงินก็ได้นะครับสิถือว่าผมส่งงานบ่คุณภาพให้นาน่าฉะนั้นฉะนั้นไอ้นาน่าส่งกลับมาได้เลยครับผมงานผางานยางตัวนี้ก็ใส่กันทนๆครับผมก็บ่มีหยังแล้วนะครับตัวนี้ก็สิซีลไปแบบนี้นะครับกันกระแทกกันอิหยังไปนะครับในการขนส่งก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับขนส่งก็ไวพร้อมนะประมาณหนึ่งถึงสองมื้อส่วนมากที่ช้าก็คือว่าเฮ็ดช้านะครับเฮ็ดบ่ทันเพราะว่าคิวจองมาค่อนข้างหลายครับผมตัวนี้เป็นงานสไนเปอร์อีกทรงหนึ่งเป็นทรงคลาสสิกแต่ผมบ่ได้เอามาเพราะว่าขนาดบ่ทันได้ลงนะครับติดจองไปหลายแล้วก็สร้างเพิ่นเฮ็ดบ่ทันครับผมต้องเว้ากันตรงๆแบบนี้เฮ็ดให้บ่ทันก็ต้องค่อยๆทยอยเคลียร์ออกมาได้ชุดละสิบกระบอกสิบกระบอกนี่ก็ติดจองติดจองก็ต้องขอบคุณนานาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วนะมารีวิวเปิดฤดูกาลในการล่าผู้ใดบ่ทันได้มีอุปกรณ์ในการสั่นตอกหรือว่าหาหนูแบบบ่ว่าจะเป็นยิงกวางเขาลูกดอกบ่พอสามารถทักมาได้ครับผมหรือว่ายางก็สามารถทักมาได้ครับผมโอเคฝากไว้นำเด้อเด้อบ่าวอีสานหาอยู่หากินก็มีตอกพร้อมแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาตอกมารีวิวเพราะว่าขายเบิดแล้ว <laughs> นาน่าเพิ่นเอาไปเบิดแล้วเฮ็ดนำก็บ่ทันครับผมพ่อก็จักตอกนำก็สิบ่ทันโอเคครับผมมื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ผู้ใดออกหมายก็ขอให้มันหมานครับผมปีนี้ก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของสิได้ออกบ่เนาะเนาะคันผู้ใดออกหมายมันหมานก็ส่งผลงานมาให้บ่าวอีสานแหน่เด้อเด้อบ่ได้เอาลงเพจให้นาน่าเพิ่นได้เบิ่งโอเคครับผมไปสวัสดีครับ